นี่คือเราไปเดินตะลุยลาตีกันข้างนอก ถึงที่นี่จะเป็นเมืองแบบเมืองมุสลิมใช่
ฮัลโหลครับพี่ตาย
ใช่
เขาก็ยังมีขายเบียร์ในกรุงอัมมันนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่นี่คือสูบสูบบุหรี่สูบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาบารากุ
Wi-Fi ไม่ได้
บารากุ
บุหรี่ไฟฟ้า
ชิช่า เออ จัดมาก
พิมพ์เบอร์ห้อง
มีเปิดร้านขายกันพรึบพรับเลย
เออล่ะ วันนี้นะอินเดียนาโจนเจอจอกอะ
ร้านขายเบียร์
คาราเคลอ่ะอันนี้เป็นเบียร์ craft อันนี้เป็น pale ale จะเป็นสไตล์อังกฤษอ่า
อ
อืมื
ม
แล้วก็ถ้า blonde ale นี่จะเป็นเบลเยียม อันนี้จะไม่ค่อยขม
อืม อืม
นะครับผมตัวนี้จะออกขม hop hop อ่า Gose อันนี้เป็นเบียร์เปรี้ยว
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ถ้าไม่เคยทานเบียร์เปรี้ยวให้ลอง มันจะเปรี้ยวแบบ
มันจะดำดำเปรี้ยวๆอ่ะ
ลูกอมซูเปอร์เลมอนเลย
อ๋อเหรอ
อ่าเป็นเบียร์เปรี้ยว ส่วนอันนี้ Weissbier อันนี้เหมือนโฮกาเดน
อ่
อ่าเป็นเบียร์ข้าว
อืม
า
สาลี อันนี้ blonde ale อันนี้ผมชิมแล้วอร่อย อันนี้พิลสเนอร์อันนี้จะเหมือนไฮเนเก้นครับ เป็นสไตล์พิลส์ซาเวซ่าจะเป็นเบียร์คล้ายๆโคโรนาเป็นเบียร์ของสเปนกับเม็กซิโก
เออเออ
อ่าอันนี้สไตล์ซาเวซ่า
อ๋อ
ครับ ส่วนนี้ผมมาชิมเพตรา
เออเพชรตา
เอาด้วย
อันนี้ strong ale นะ
น่ารัก
เป็นลาเกอร์ strong เห็นไหมสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า
แปดเปอร์เซ็นต์สิบสามเปอร์เซ็นต์
สิบสามเปอร์เซ็นต์
และตัวนี้ก็เป็น standard กินได้เรื่อยๆ ครับผม
แต่อันนี้ไม่ใช่ของไอ้นี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นอัมสเตลของ
เออ อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมใช่ เบียร์ที่ใส่ Dead Sea มันจะออกแค่เบียร์โกเซ่เขาที่ใส่เกลือให้มันเค็มๆด้วย
โอ้ยน่ารักฉันจะเอาอันนี้
เออน่ารัก
แต่รสชาติจะประหลาดประหลาดหน่อยนะ
จัดไป เฮ้ยน้องน่ารักเลย สวัสดีจ้า เรามาถึงจอร์แดนเราก็ต้องมาลิ้มลองเบียร์ของบ้านเขานะคะ เบียร์เพตรา
ทน
เชียส นุ่มนะ
อร่อยหอมมีความหวานนิดนึง
เออ <coughs> บอกว่าไม่ใช่คอเบียร์คอเบียร์ถามคนนี้ นี่เขาไม่รู้เรื่อง แต่รู้แต่ว่ารสชาติมันกินง่าย
อร่อย
แล้วก็แบบมันไม่ได้ dry มาก รสมีความแบบนุ่มๆกลมกล่อม
อืม
นิ้วชี้เราจะเราจะงัดขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วงัดขึ้น โอเค
แล้วเวลาเรางัดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
ทั้งสองมือเนี่ยพร้อมกัน
ต้องพร้อมกัน
แล้วก็โป๊ะมันก็จะขึ้น
โอเค เห็นไหมแบบนั้นหมุน
อุ้ย
โอ้ยได้ว่ะแต่มันกระเด็น
อุ้ยออกว่ะ
ได้แต่ไม่ดี
น้องกระเป๋าไก่
วุ่นวาย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเมืองเจอราชกันนะคะ
นครเจอราช หรือเมืองพันเสา อดีตหนึ่งในสิบหัวเมืองเอกตะวันออกสุดยิ่งใหญ่ของอาณาจักรโรมัน คาดกันว่าสร้างขึ้นเมื่อช่วง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล และถูกแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทำลายลงโดยทรายเนี่ยฝังกลบทั้งเมืองเลยค่ะ และหลังจากนั้นก็สาบสูญไปเป็นกว่าพันปี
เหมือนกษัตริย์ของโรมันไปที่ไหนอ่ะก็เหมือนก็จะสร้างทิ้งความเจริญเอาไว้ก็เลยสร้างเนี่ยค่ะซุ้มประตูเฮเดียนเอาไว้
อืม อ่า
อ่าเพราะว่าเป็นพื้นที่การปกครองของกรุงโรมอะค่ะ
แล้วใบนี้มีความสำคัญยังไงทำไมเขาต้องตาม
ก็นี่ไงเป็นรอยนี่ไง รอยนี่ไงโครินเธียนไง
ไม่ แล้ว แล้วทำไมเขาถึงต้องตามใบเนี้ย
ก็ก็แต่ก่อนธรรมชาติไงก็เป็นหัวเสานั่นไงเห็นไหมนั่นน่ะใบอาคันทัสก็คือสัวเสานั่นไง
อ๋อ
อ่า
แล้วทำไมเขาไม่ตามใบมะกอกเงี้ย จะบอกว่าการมาจอร์แดนนะคะเพื่อนๆ เอาหมวกกับแว่นตากันแดดมาเลยเพราะ แดดแรงมาก สะท้อนกับหินสีขาวคือตาเกือบบอด เพื่อนๆเห็นว่ามันจะมีล็อกๆอยู่เห็นปะข้างๆนี้ อันนี้คือสมัยก่อนเขาคือปล่อยให้เช่าเป็นร้านค้าอะไรอยู่ด้านล่างค่ะ เข้าไปข้างในกัน เป็นสนาม Gladiator นะคะเอาคนมาสู้กัน คนสู้กับสิงโต สัตว์สู้กับสัตว์อะไรอย่างนี้ แล้วก็คนเขาก็จะนั่งดูกันอยู่บนอัฒจันทร์ด้านบน เออ
เดี๋ยวรอพี่หมาสักครู่นะครับ
How much is it?
One dollar all.
อ๋อไม่ไม่
อ้าว
อ่ะ
อ่า
เนี่ย มาละ
Fourteen card, just one dollar.
อ่า
All Jarash or Jordan album.
อ๋อ เฉพาะ
One dollar.
เขาไม่ เนี่ย
One dollar mama, one dollar baba, one dollar tutu, one dollar susu,
อ่า อ่า
one dollar coco, one dollar high, one dollar bye,
อ่า อ่า
วัน
one dollar one dollar.
รา
One dollar susu, one dollar coco, one dollar high, one dollar bye,
ได้
one dollar.
วันดารา
เออ
วันดารา
เออ
แตง
เออ
ริว
เออ
โอเคให้ไหมเนี่ยโอเคสนุกว่ะไม่ไปไหนละ
อื
เห็นป่ะดูของทองของเห็นชัดเห็นไหม
ม ใช่ใช่
อ่าเห็นไหมมันชัดเห็นไหมเนี่ยอ่าเห็นป่ะมันเลยไม่ได้มรดกโลกไง
โป๊ะ ของใหม่ของเก่า
จริงๆแล้วเขาส่งนะจอร์แดนส่งเข้ามรดกโลกแต่อดไม่ได้คือซ่อมมันเกินเกินไปมันไม่ได้ไง
ตอนนี้เราเดินมาถึงถนนหลักที่เมืองเจอราช นั่นก็คือถนนคาโดค่ะ สร้างขึ้นเมื่อ สามพัน กว่าปีก่อน เพื่อนๆจะเห็นว่าบนพื้นเนี่ยสภาพยังดูโอเคอยู่เลย แล้วก็เรายังสามารถเห็นร่องรอยของรถม้าด้วยค่ะ
แล้วจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นร้านค้านะที่เราเห็นเป็นล็อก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 นี่มันคือร้านค้า
นั่นค่ะ
น่าทึ่งมากๆเลยนะคะกับความละเอียดของงานแกะสลักเมื่อ สามพัน ปีก่อน และเนี่ยก็จะเป็นที่วางไฟในเมืองค่ะ ประติมากรรมสุดยิ่งใหญ่น้ำพุใจกลางเมืองเจอราช สร้างขึ้นเพื่อโชว์ถึงความมั่งคั่งรุ่งเรืองของอาณาจักรโรมันในอดีตค่ะ
เขาจะเอาช้อนเข้าไปเป็นตัว balance เนี่ยแล้วก็โยกให้ดู เนี่ยเสามันโยกมัน engineering
เสาโยกอยู่ค่ะ
สามพันปีแผ่นดินไหวมากี่รอบโดนกลบไม่ล้ม
If you want to take it off,
อืม
put your finger inside.
And you can feel it.
มา
นี่นะครับ เสาโรมัน
โอ้ เยอะๆกันค่ะ เมื่อกี้คือที่เอานิ้วแหย่เข้าไปนะคะ คือมีความรู้สึกได้ว่าเสามันโยกอยู่ได้นะ มันเป็นนวัตกรรมของเขาไว้แบบป้องกัน earthquake ถึงแม้แบบจะมีแบบแผ่นดินไหวเสาก็เลยยังคงอยู่นะคะ
Moonstone.
Yeah อ๋อ moonstone yes
Open your hand.
moonstone อันเนี้ยเวลาโดนแสงมันจะเป็นมันจะเปลี่ยนสีใช่
โอ้ยอยากได้
moonstone แต่อย่าซื้อที่นี่ครับ จริงๆ moonstone อันนี้แบบไม่ค่อยสวย
แพงปะ
จริงๆมันมันต้องใส่แล้วสวยกว่านี้พี่
เอาเหรอ โอเค
บ้านผมขายจิวเวลรี่
theater
North Theater
วิหารอาร์เทมิสนะคะ ตรงนี้เขาแบบ เมื่อก่อนน่าจะเป็นจุดบูชายัญที่เอาสัตว์มา
อ่า
เขาบอกใช้ใช้อ่าใช้เหรียญแล้วโยนลงไปขอพรค่ะ อ่า
มันต้องเหมือนอ่า ก็ต้องมีแท่นตั้ง ไม่จะเป็นยุคก่อนลงเอาโยนลงไปเป็น
รอบๆเมืองเจอราชเราจะสามารถเห็นซากของโบราณสถานและโบราณวัตถุเยอะแยะเลยค่ะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้สำหรับตัดหินในสมัยก่อนค่ะ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเอ๊สวัสดีเย่ กะเพราอุ้ย
Heart for you.
โอ้
Direct. Are you single or what? Are you married?
เอ๊ะ Oh my god
No, you are my wife.
หล่อด้วย หล่อด้วย You're so cute.
You are so cute.
Uh, thank you. เรามาอยู่กันที่ปราสาทอัชลุนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาสร้างไว้เป็นป้อมปราการเพื่อแบบว่าดูข้าศึก แต่ว่าสรุปข้าศึกก็ไม่ได้มาด้านนี้ก็เลย เหมือนกับก็ไม่ได้ใช้อะไร โอ้ยเต็มเลย ทำไมหน้ามันเศร้าจัง ช่องที่ใช้ยิงธนู อ๋อ
ใช่ใช่ก็คือเป็นพลธนูแล้วก็ยิงออกไปสู้ไง
อ๋อ
ใช่ มันจะไม่ได้ทำให้เป็นช่องกว้างนะอ่าอันนี้น่าจะเป็นที่เก็บน้ำนะ
บ่อน้ำปะ อืม ไอ้ครกว่ะครกหินน่ะ เหนื่อย หมดแล้วค่ะ อัชลุนคาโซ
ค่ะเพราะพี่แต่มีลองชองอยู่ป่ะ
ประมาณนี้เป็นป้อมปราการนั่นเอง
อ่า
วิวข้างบนคือมองเห็นเมือง มองเห็น lake มองเห็นแม่น้ำอะไรอย่างงี้ คือเห็นได้สามร้อยหกสิบองศา
ไม่ลองดูได้พี่แต่เอานี่ให้ได้ไง อ่ะแบ่งมาได้ไง
นี่คือเพื่อนเราที่แบบว่าไม่ยอมเดินขึ้นไป
เสร็จแล้วเขาจะมาจอดรอ
ตุย มีคนตุยหนึ่ง
เหมือนไอ้ตรงนี้เนี่ยพอพี่แต่ปุ๊บเขาก็เลื่อนมารับได้เลยอย่างเงี้ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านที่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหาร The Best ในกรุงอัมมานประเทศจอร์แดน เรามาดูกันว่าเรากินอะไร แป้งนานอ้วนๆ นี่คืออะไร มื้อที่ดีที่สุด อ๋อ จบแล้วนะคะ ทริปจอร์แดนของเรนนะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยถ้าเกิดว่าใครชอบ เอ่อทริปจอร์แดนของเรนหรือว่ามีคำถามอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรนจะใส่ไว้ในช่อง description ด้านล่างเช่นกันนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเรนก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาดูคลิปของเรนแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรนด้วยนะคะ ทริปนี้ทริปจอร์แดนเรนขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย